สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยน เคอร์เซอร์เมาส์นะครับแอป GG MOUSE PRO นะครับ นี่นะครับเปลี่ยนแล้วช่วยให้ยิงคมไหมไม่ครับจะเปลี่ยนเพื่ออะไรไม่รู้ครับ เปลี่ยนเพื่อความสวยงามความกระทัดรัดความเล็กครับ เนี่ย ก็ยิงเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตั้งค่าเดี๋ยวผมจะมาแจกคลิปหน้านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู เคอร์เซอร์เมาส์กันเลยนะครับนี่ครับเคอร์เซอร์ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับ เราก็มาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของมือถือแต่ละคนแล้วนะครับ ก็ ของผมเป็นซัมซุงนะครับ มันก็จะน่ารักประมาณนี้นะครับ ก็น่ารักอยู่แล้วนะ โอเคนะครับ ก็เข้ามานะครับ หน้าแรกมันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับ ให้กดมาที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าไปที่ปรับแต่งสไตล์ตัวเมาส์เนี่ยปรับปรุงใหม่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ กดเรียกดู ปั๊บ ตรงนี้ เลือกไปที่แกลเลอรี่นะครับ Pixel Lab Pixel Lab Pixel Lab ตัดใน Pixel Lab นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับของผม ปั๊บ ก็กดเข้าไปหนึ่งที นี่ครับ เราก็จะได้เมาส์มานะครับ แล้วก็ให้เรากดเข้าเกมเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นเมาส์แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าขนาดมันไม่พอดีนะครับ ให้เรากดมาที่ตัวแอป GG ตรงนี้นะครับ กดมาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดการตั้งค่าฟังก์ชันนะครับ แล้วก็การตั้งค่าพื้นฐาน นี่ครับ ถ้าเกิดเมาส์ใครปรับเป็นพวกอันนี้อยู่นะครับเนี่ยปรับเป็นพวกอันนี้อยู่นะครับ ให้เราปรับมาเป็นแบบปรับแต่งนะครับ คราวนี้มันอาจจะเล็กเกินไป อาจจะใหญ่เกินไป แล้วก็สามารถปรับเพิ่มลดตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม อันนี้อาจจะใหญ่ไปนะครับ ผมก็จะเล่นให้ดูก่อน ประมาณนี้ครับ แต่ผมจะเล่นอยู่ที่ มันไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นหรอก มันเกี่ยวกับ ความสวยงามนะครับ เมาส์นี่ ผมใช้อยู่ที่ประมาณ 45 นะครับใครเอา เดี๋ยวผมจะแจกไอ้เมาส์ที่ผมใช้อยู่ด้วยตอนนี้ด้วยนะครับ ผมจะแจกไปให้นะครับ ก็สามารถไปโหลดใช้กันได้นะครับก็ เป็นเมาส์คล้ายๆ BlueStacks นะ หรือว่ามันของ BlueStacks ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เน็ต ping นี่ครับ เน็ต ping เมาส์หลอน นี่ครับ ตั้งค่าผมนะครับ อะไรนักหนาอะไรยิงไม่โดนเลย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกๆคน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จุ๊บ